เก็บเก็บหมากกระทันพี่น้องเอ้ย
ระวังน้ำลูกระวังน้
ตายได้ตายได้เวร
โอ้ยหมากกระทันหลายแห้งพี่น้องเอ้ยอุ้ยอุ้ยหลายครั้งเลยเก็บเก็บเก็บเอาซอยกันซอยกันซอยกันพี่น้องเอ้ยเก็บพี่มา
ำโอ้ได้แล้วบุญบานเดียว
เอาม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 าได้ได้เยอะหรือยังเนี่ย
ไม่รู้เลย
อืมหมากกระทัน
เจ็บอย่างเดียวก็มันบอก
ดูพี่น้องเอ้ยเออ
ระวังตกด้วยนะเด้
หมากกระทันหลายแห้ง
นอนนอนบ้าง
ครับ
เอ้า
มามาบอลบอล
ไปกินมัน
ตรงไหน
เออ
ไม่เลย
สาธุพี่น้องเอ้ยเออ
โอ้ยไม่ใช่มากัน
อีหลายเต็มหมวกเลยเนี่ย
มามามา
มามาเอ้ย
มา
ระวังหายากพี่หน่อย
มาเข้าใส่หน่อย
จอดใส่เลย ครับ
ดูข้างล่าง
จอดข้างรถไถเฮ้ยนั่นนั่นได้
หนามนะหนามนะ
นั่นนั่นก็ได้เหรอเนี่ย
ขยับนะ
ไปไปจะรถไฟลูก
มาแล้ว
มาลูก
นั่งลงลูกขยับมา
ไม่รู้
หนามนะหนามนะ
นะ
เร็ว
มาแล้วหามน้ำ
หนามนะ
ระวังน้ำไป
หนูยังไม่ได้เต็มเลือก
ไอ้ลูก
หนามเกี่ยวหน้านะนนท์นะ
ไปมา
ก็เขายังไม่ได้เต็มหมวก
เรียบร้อยระวัง
หนูยังไม่ได้เต็มหมวก
ก็ หมวก
เออนี่ไงลูกของลูกนี่
ร้านยังไม่ได้เต็มหมวก
อ๋อ
เฮ้ยระวังมือด้วยล่ะนะ
หนูยังไม่ได้เต็มหมวก
อย่าถอยหลังอย่าเพิ่งเด้อ
เลย
เก็บให้ลูกนะจะมันเต็มหมวก
เกาะซ้ายนี่เด้อ
อ่ะ
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ก็เยอะเนี่ย เก็บตรงนี้ก่อนไหม
เอา
ไม่ถึง
เอาเดี๋ยวพ่อเก็บให้อ่ะ
ถึง
เราต้องถอยใหม่
หนูเก็บแป้ง
เก็บไหมล่ะเก็บเก็บให้น้องเลย
เดี๋ยวพ่อเก็บ
ไม่รอไม่รอลงรถค่ะ
ปะ
หนูเก็บแป้ง
ระวังระวังนะลูกนะระวังนะ
เนี่ยมือนะ
ระวังลูกระวังครับโอ้
นัดนัด
อ่า
ระวังนะโอเคโอ
มา
อ๋อ
เคโอเคโอเค
นี่พี่ โย่
พอเอาเก็บเก็บเก็บมานี่ช่วยกันช่วยกัน
จะมาลงรถ
ช่วยกัน เยอะมากเลย
มันสบายเนาะมามาไม่เอา
มา มาเก็บเก็บอุ้ยจะแมนเว้ยจะแมนมันคักตัวน่ะตากล่องเข้าไปกินซิมนะมา
ไม่ใช่
เดิน
ต้นมันเลยเรื่องต้นเรื่องนั่นน่ะเรื่อง
อ่า
ตากล่องเข้าไปซิม
คือกวนนะนน
เอาลูกเอาพ่อเก็บให้อ่ะ
พี่เบียร์ลูกมันใหญ่พี่เบียร์
เอาลูกอ่ะมา
ไม่มีหนอนเนาะ
แค่คนสองหนึ่ง
มีหนอนที่นู่นหนอนเยอะเลย
เออ
โอ้โห
เออนี่มาหลบอาจะเอาละ
อ่ะ เอออ่ะพี่หน่อย
เออ
ก็
ทำไม่ได้เลย
ต้องเก็บ
นี่ไงเนี่ยหมอนหนอนเต็มเลยนะหนอนกินไม่ได้เลย
ใช่
ไป
วางลงลูก
เอาลูกเอาเอาเลยเอาน้ำพอยังลูก
ไปยังล่ะ
ยังไม่พอ
เอาลูกอ่ะ พอแล้วลูกพอแล้ว
อ่าพอแล้วลูกพอแล้ว
อยากได้เต็ม
หมูมาแล้วพอแล้วพอแล้วหมู
อยากได้เต็มเหมือนพ่อ
โอ้ยเอางี้พ่อให้ก็ได้อ่ะ
ต่อไปได้ไปเสือกันขาดเลย
เดี๋ยวขาดบอลนะ
นู่นนู่น สามลูกนะนู่น
เออนี่กำลังตั้งสติ
โอ้โอ้ยนี่สุกแล้วนี่ลูกเอ้ยนี่สุกแล้วอ่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำพริกเกลือกิน
โอ้เป็ดบอกเฮ้ยมึงไม่เอาของกูได้ไงเนี่ย
พ่อคะ
เอาเป็ดเอาเดินเป็ดไปเลย
พ่อพ่อนี่ถูกยัง
ฮะสุกเลยลูกโอ้ยหลายแฮะของนานนท์ก็มีเลยนี่นานนท์โชว์หน่อยลูกโอ้เยอะมากเลยเออเอาขอเลยดิไปเอาอะไรหลัก
ไปเด้บวงเลยนะ
สือ
เราอยากได้เต็มเหมือนพ่อ
อ้าว โอ้ยโอ้ยแบบ
เฮียแล้วเนี่ย
ระวังก็หามไงายหลังนะ
หวานไหมลุงบอล
เอาแล้วไอ้นี่มายังไงเนี่ย
ปล่อยมือย่านเลย
ต้นคูณเนี่ย
เอางงซะแล้ว
นั่นไงมันมาด้วยกัน
ต้นคูณมาไงเนี่ย ต้นคูณก็มา
อ่ะไปโอเค
ไปลูกโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ระวังนะลูก ระวังลูก
น้ำนั่งลง
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อยังบ่พร้อม
นั่งลงละ นะ
ไปเลย
ไปไปไปพอพอพอ
ไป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 
ให้เจ้าของเขากินมั่ง
กระเป๋าข่อยกระเป๋าข่อย
นั่งลงต่อ
มาหามเอ้ย
นั่งลงต่อครับพี่น้องครับโอ้หลายฮะ
กระเป๋าข่อยกระเป๋าข่อย
ระวังได้หลายเด้อนานนท์โชว์กล้องหน่อยลูก
จิมมี่อยู่แล้วนะ
โชว์กล้องหน่อยพูนนะเออมีแต่หมากกระทันพี่น้องเลยหลายแห่งเลย
บอกกูบอกขับรถเกี่ยวเกี่ยวอีกนี่
<laughs> โอเค พี่น้องไปแล้วกลับบ้าน
ขับรถเกี่ยวติเว้ย
ไม่มีหนอนนะป่าเนาะ
ปิดแล้วล่ะ อืม
โอ้ถ้าไทยนี่หนอนมียันไข่หนอนน่ะ